สวัสสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ติดตามเบื้องช่องตามห้อยอารยธรรม มื้อนี้มือมื้อนี้วันที่สามเดือนกันยาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบห้า มื้อนี้เฮากะมารวมบุญ ทอดเทียนขับร้องสรพันยักษ์นะครับซึ่งเป็นงานประจำปี ประเพณีบุญเขาพรรษาของเฮานะครับหลังจากนั้นก็สิเป็นบุญ ห่อเขาใหญ่เขาเรียกว่าบุญเขาสาก บุญเขาสากสิเป็นบุญห่อเขาใหญ่แต่มื้อนี้ก็ ทางวัดจันทริการามหรืออุโบสถโบสถ์กัสสโปนาโคนาคราชของเฮานี่ ปีนี้เพิ่นร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพทอดเทียนร่วมภายในตำบลป่าปอมาทุกหมู่บ้าน ส่วนหมู่บ้านใดสิมีสรพันมาทำการแข่งขันนั้น เพิ่นก็เอามาถ้าบ้านใดบ่มีเพิ่นก็มาคือเก่าเขาเรียกว่าเฮ็ดต้นกระหลอนมาร่วมทอดทอดเทียนร่วม ภายภายในตำบลแต่ละปีนะครับปีนี้วัดจันทริการามเฮาก็ได้เป็นเจ้าภาพทอดเทียนร่วม มื้อนี้เฮาก็ได้คัดเอา ทีมงานสรพัญญะซึ่งเป็นทีมงานประจำนะครับในบ้านหนองตับเต่าของเฮาหมู่ที่เก้า เพื่อที่จะเอามาให้พี่น้องได้ลองได้ฟังเป็นแบบอย่างต้นแบบนะครับแบบอย่างที่ดีที่ เฮาสืบทอดกันเอาไว้นะครับก็คือก่อน ก่อนปูใหญ่ถวายปูใหญ่แล้วก็ก่อนไหว้ก่อนหยังสิมีจักก่อนมื้อนี้สิให้ลองเสพี่น้องได้ฟังเป็นแบบอย่างถ้าผู้ใดอยากเอาไปลองนำหรือผู้ใดอยากการเรียนรู้การลองขับลองสารพันยาเป็นแบบใดทำนองแบบใดนะเดี๋ยวให้มาฟังนะครับอันดับแรกเนี่ยเฮาก็เริ่มก่อนแรกซะก่อนเพราะว่า ต่อจากนั้นเฮาลองถวายปูใหญ่แล้วแล้วก็จะค่อยเป็นก่อน ต่อไปนะครับซึ่ง สารพัน คณะนี้ว่าเป็นธรรมดาเสียงสิเป็นไปยังไงนั่น ก็ลองมาฟังเบิ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเพิ่นคักเติบแล้ววันต่อไป นะครับไปแข่งหม่องใดก็ว่าได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งเพราะว่ามีคณะเดียวเขาประกาศแข่งนำ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โอะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
ได้แล้ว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 
ธั สสะ บัดนี้ขอ เชิญขอสรรเสริญพระบรม ผู้ใหญ่ พุทธ โคดม องค์พระบรมพระศาสดา สมเด็จพระสัมมา น้อมวันทา พระบารมี ขอพรคุณความดี บารมีให้เมตตา ลูกหลานขอพึ่งบุญ ระลึกคุณด้วยศรัทธา ตามรอยพระศาสดา องค์สัมมาเพื่ออยู่เย็น เป็นบุญที่ได้มา บุญนำพา ที่ได้เห็น ผู้ใหญ่คลายลำเค็ญ ใครทุกข์เข็ญมาขอพร เป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตเพื่อวิงวอน ผู้ใหญ่ไม่อาทร ใครขอพรสมดังใจ ให้มีบารมี มี คุณความดีให้คงไว้ ลูกหลานขอกราบไหว้ พรใดดีกล้าสิเทิน ความดีขอสรรเสริญ ลูกขอเดินตามรอยพระองค์ อายุให้ยืนยง ตามพระองค์ขอข้าเทิน อายุให้ยืนยง ตามพระองค์ขอข้าเทิน
แผ่เมตตาต่อ
ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนาสัตตา อาเวลาอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพเทวดา พวกผู้ข้าขอวิงวอน ทุกขาป่าดงดอน ทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพทุกขาลา มานุสา มารวมกัน ปิดใจโทษมัน อาภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณี ทุกพื้นที่พระสุธา สัพเพปุริสา อิทธิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนาย เวร ขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวี สัพเพหิปิสา ที่พวกกาทหารกิน พวกมีน้ำตาลิน ไม่ได้กินทรมาน คือเป็นพวกเก่า ของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ทาน ทำสังฆทานในวัดวา โชคดีพระมาลัย พ่อแม่ให้ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้ จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย
อืม ซื้อคณะสารพันนี่หยังเนี่ยซื้อตั้งซื้อไป
คณะเพชรสรพันธ์
คณะหยัง
คณะเพชรสรพันธ์ค่ะ
หยังก็
เพชรสรพันธ์
เออ บ้านน้องตะเตาเฮาเนาะพี่น้อง นี่คือก่อนสำคัญสำคัญ ให้พี่น้องได้ ฟังสองก่อนนี่แต่ก่อนเป็นต้นแบบเป็นแม่เป็นแม่แบบเป็นต้นยางผู้ใดอยากเอาไปลองน้ำกะเอามาไปลองได้ นะครับช่องตามห้อยเราจะทำพยายามที่จะสรรหาสิ่งดีๆมาให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้เรียนน้ำพอกอน้ำคู่สืบไว้เพื่ออนุรักษ์ไว้สืบต่อไปนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับติดตามคลิปต่อไป
สวัสดีอาจารย์